สวัสดีครับ ผมนายกฤษณะ คล้ายประยูร หลักสูตรสาธารณสุขชุมชน ชั้นปีที่ 2 รหัสนักศึกษา 64204302004 วันนี้จะมาสาธิตวิธีการเช็ดตัวลดไข้ครับ การเช็ดตัวลดไข้นะครับ เป็นการช่วยลดอุณหภูมิภายในร่างกายนะครับ โดยการใช้น้ำในการนำพาความร้อนออกจากนอกร่างกายนะครับ ไข้หรือ fever นะครับ คือสภาวะที่อุณหภูมิภายในร่างกายนะครับ สูงกว่าปกติ หรือสูงกว่า 37.5 องศาเซลเซียสนะครับ แบ่งออกเป็น 4 ระดับครับ 1. อุณหภูมิ 37.6 องศาถึง 38.3 องศานะครับ มีไข้ต่ำๆครับ 2. อุณหภูมิ 38.4 องศาถึง 39.4 องศาเซลเซียสนะครับ มีไข้ปานกลางครับ 3. อุณหภูมิ 39.5 ถึง 40.5 องศาเซลเซียสนะครับ มีไข้สูงครับ 4 นะครับ อุณหภูมิตั้งแต่ 40.5 องศาเป็นต้นไปนะครับ มีไข้สูงมากครับ จุดประสงค์ในการเช็ดตัวลดไข้นะครับ 1. เพื่อลดอุณหภูมิภายในร่างกายนะครับ 2. เพื่อให้ระบบไหลเวียนเลือด และอวัยวะต่างๆทำงานได้ดีขึ้นครับ 3. เพื่อให้ผู้ป่วยมีความสุขสบายครับ มาถึงวิธีการเช็ดตัวลดไข้นะครับ มีอยู่ 4 ประเภทนะครับ 1. การเช็ดตัวลดไข้ด้วยน้ำธรรมดานะครับ นิยมใช้กันทั่วไปนะครับ 2. การเช็ดตัวลดไข้ด้วยน้ำอุ่นนะครับ เราจะใช้น้ำร้อนผสมกับน้ำอุณหภูมิห้องนะครับ ในอัตราส่วน 1 ต่อ 2 นะครับ นิยมใช้ในเด็กและผู้ใหญ่นะครับ เพื่อลดอุณหภูมิภายในร่างกายนะครับ 3. เช็ดตัวลดไข้ด้วยน้ำเย็นนะครับ เราจะใช้น้ำเย็นผสมกับน้ำธรรมดานะครับ ในอัตราเท่าเดิมนะครับ 1 ต่อ 2 นะครับ ในระยะนี้นะครับ มีข้อควรระวังคือ ถ้ามีอาการสั่นนะครับ ให้หยุดการเช็ดตัวทันทีครับ 4. การเช็ดตัวลดไข้ด้วยแอลกอฮอล์นะครับ วิธีนี้ไม่นิยมใช้นะครับ เพราะว่าจะทำให้ผิวแห้งครับ อุปกรณ์ในการเช็ดตัวลดไข้นะครับ มีดังนี้ครับ 1 คืออ่าง 1 ใบนะครับ 2 ก็คือผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่นะครับ 3 คือผ้าเช็ดตัวผืนเล็กนะครับ 3 ผืนครับ ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนการเช็ดตัวนะครับ ขั้นแรกนะครับ สถานที่ควรเป็นสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ควรปิดเครื่องปรับอากาศและปิดพัดลมครับ 2 นะครับ บอกให้ผู้ป่วยทราบถึงวัตถุประสงค์ของการเช็ดตัวนะครับ คนไข้ครับ ขออนุญาตเช็ดตัวนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ทำการปูผ้า ผืนใหญ่นะครับ เพื่อป้องกันการเปียกของ น้ำนะครับ ในการเช็ดตัวนะครับ แล้วก็ถอดเสื้อผ้าผู้ป่วยนะครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยอนุญาตให้ถอดนะครับ ขั้นตอนแรกในการเช็ดตัวนะครับ นำผ้าขนหนูผืนเล็กนะครับ ชุบน้ำนะครับ แล้วก็บิดให้หมาดๆนะครับ เราจะเริ่มเช็ดตั้งแต่ใบหน้านะครับ แล้วก็ลำคอนะครับ
ตั้งแต่เมื่อไหร่วะมึง ไม่จริง
แล้วก็พักไว้ที่ต้นคอนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เช็ดบริเวณอกและลำตัวครับ ทำซ้ำ 3-4 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเช็ดที่แขนบริเวณแขนด้านไกลตัวก่อนนะครับ โดยเช็ดตั้งแต่ ปลายแขนนะครับ ไปจนถึงต้นแขนนะครับ โดยเช็ดย้อนรูขุมขนนะครับ ขออนุญาตนะครับ ทำซ้ำเช่นนี้ 3-4 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะพัก ผ้าไว้ที่ ข้อต่อนะครับ แล้วก็ที่รักแร้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเช็ดแขนบริเวณด้านใกล้ตัวนะครับ ทำเหมือนกับแขนที่เช็ดบริเวณด้านไกลตัวครับ ขออนุญาตนะครับ ทำซ้ำ 3-4 ครั้งนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเช็ดขา ด้านไกลตัวก่อนนะครับ โดยเช็ดตั้งแต่ ปลายขาจนถึงต้นขานะครับ แล้วก็ขาหนีบนะครับ ทำครับ ทำซ้ำ 3-4 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นเราจะพักผ้าไว้ที่ หัวเข่านะครับใต้หัวเข่านะครับ แล้วก็ที่ขาหนีบนะครับ ทำเช่นเดียวกับกันนะครับ กับด้านขาด้านใกล้ตัวนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะพักผ้าไว้เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะให้ผู้ป่วยนอนตะแคงนะครับ ผู้ป่วยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเช็ดบริเวณด้านหลังนะครับ ตั้งแต่ก้นกบจนถึงบริเวณลำคอนะครับ ทำซ้ำ 3-4 ครั้งนะครับ เหตุนะครับ การเช็ดตัวลดไข้นะครับ ควรทำนาน 15-20 นาทีนะครับ หรือตามความเหมาะสมนะครับ ในขณะเช็ดตัวอยู่นะครับ ถ้าผู้ป่วยมีอาการสั่นนะครับ ให้หยุดการเช็ดตัวทันที แล้วก็ห่มผ้าให้ผู้ป่วยครับ ควรเปลี่ยนน้ำในอ่างบ่อยๆนะครับ เพื่อรักษาอุณหภูมิให้คงที่ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอจบการสาธิตวิธีการเช็ดตัวลดไข้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ